Hi สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนอยู่กับพลอยจาก English Kafe นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ จากคลิปของน้องโรเซ่ที่แพรทำร่วมกับ Vogue นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยน้องเตรียมตัวกำลังจะไปร่วมงาน The Met นะคะของ วันนี้นะคะเลยไปดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอันไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Do we have rice? We don't have rice? It came with rice yesterday. Before anything important, I always have to have rice.
ในคลิปนี้นะคะ น้องเริ่มด้วยการที่น้องกำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม แล้วก็น้องก็พูดว่า Do we have rice? We don't have rice. สองอันนี้เนี่ยมันเป็นประโยคคำถามทั้งคู่ แต่เราจะสังเกตได้ว่าจากประโยคคำถามทั้งสองอันเนี่ย ประโยคแรกเนี่ยเป็นการตั้งคำถาม Do we have rice? แต่ประโยคที่2เนี่ยไม่ได้ตั้งคำถามนะคะ น้องใช้การขึ้นเสียงสูงเอานะคะ ขึ้นเสียงสูงก็คือทำให้มันเหมือนแบบจากประโยคบอกเล่าเนี่ยกลายเป็นประโยคคำถาม We don't have rice ก็คือแบบเราไม่มีข้าวหรอ เรามีข้าวไหม เราไม่มีข้าวหรอ It came with rice yesterday. จากประโยคนี้จะเห็นว่าน้องใช้คำว่า come เปลี่ยนเป็น came นะคะ เพราะมันมาคู่คำว่า yesterday แล้วพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วจบแล้ว เป็นรูปที่ 2 ของคำว่า come นะคะ Before anything important, I always have to have rice. ตรงนี้เนี่ยนะคะมีคำที่น่าสนใจคำแรกก็คือคำว่า always การใช้ always เนี่ยเป็นการบอกถึงเหตุการณ์ที่เราทำเป็นประจำเสมอ เพราะมันมีความหมายว่าตลอดใช่ไหมคะ ตรงนี้โรเซ่ก็กลับมาใช้ present simple เนาะพูดถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าทำตลอดทำประจำด้วยความที่เขาเป็น native speaker อยู่แล้วเนาะเวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็จะสามารถ switch tense ไป tense มาเนี่ยได้เป็นธรรมชาติของเขา ดังนั้นเนี่ยการที่เรามานั่งอธิบายตรงนี้เนี่ยอาจจะดูเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าคนที่เขาใช้จนแบบเขาคล่องแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเหมือนธรรมดา ทีนี้คำว่า have to have rice คำว่า have สองอันเนี่ยนะคะมีความหมายต่างกัน have to มีความหมายว่าต้อง เราใช้ have to พูดถึงสิ่งที่เราแบบต้องทำส่วนคำว่า have ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความหมายว่ามีนะคะ แต่มีความหมายว่ากิน เพราะว่าเรามาใช้คู่คำว่า rice ดังนั้น have เนี่ยนอกจากมีความหมายว่ามีแล้วเนี่ยเขามีความหมายอีกหลายอย่างเลยจากคำว่า have to แปลว่าต้อง แล้วก็ have ที่แปลว่ากินตรงนี้นะคะ
The first person that I told was probably my sister.
The first person I told ใช้คำว่า told อีกแล้วนะคะ เพราะว่าพูดถึงอดีตใช่ไหมคนแรกที่แบบฉันบอกไปบอกว่าจะได้เข้ามาร่วมงานเนี่ย probably probably แปลว่าอาจจะเป็นแบบพี่สาวฉัน
I used to always steal her clothes and she would like kill me when she'd <laughs> give me the death stare and I'd like run away. <laughs>
จากเมื่อกี้นะคะพูดถึงพี่สาวมาใช่ไหมน้องก็พูดถึงพี่สาวต่อว่า I used to always to steal her clothes. ฉันเนี่ยเคยอะขโมยเสื้อผ้าของพี่สาวตลอดเลยของเธอตลอดเลยคำว่า used to ตรงนี้นะ ไม่ได้มีความหมายว่าใช้นะคะ แต่มีความหมายว่าเคยทำอะไรที่เราเคยทำเป็นประจำในอดีตทำตลอดเลย เพราะน้องก็ใช้คำว่า always ด้วยใช่ไหมก็คือแบบทำแบบเมื่อก่อนอะทำตลอดเลย แต่ตอนนี้เราเลิกทำแล้วนะ ก็ใช้พูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเหมือนกันนะคะ แล้วน้องก็พูดว่า when she give me the death stare. The death stare เนี่ยมีความหมายว่าแบบสายตาอาฆาตที่จ้องแบบว่าจะฆ่าฉันอะไรเงี้ย เป็นการเปรียบเลย And I would like to run away. แล้วฉันเนี่ยก็อยากจะวิ่งหนีเพราะพี่แบบว่ามองแบบนั้นก็แบบอยากจะวิ่งหนีนะคะคำว่า would like to เราจะใช้เวลาเราพูดว่าเราอยากจะทำอะไร ต้องการจะทำอะไร ส่วนคำว่า run away เนี่ยมีความหมายว่าวิ่งหนีก็ได้ มีความหมายว่าหนีก็ได้ จากบริบทนี้ก็คืออยากจะวิ่งหนีไปเลย พี่เนี่ยแบบจ้องด้วยสายตาอาฆาตอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ไปดูอันต่อไปค่ะ
I love being this assistant. Like, it's my second job.
You're really good at it.
<laughs>
ในฉากนี้นะคะเราจะเห็นว่าช่างทำผมเขาคุยกับโรเซ่ โรเซ่พูดว่า I love being this assistant. ฉันเนี่ยรักการช่วยเหลือการเป็นแบบผู้ช่วยในตรงนี้คำว่า assistant มีความหมายว่าผู้ช่วยนั่นเองนะคะ เวลาเราบอกว่าเรารักในการทำอะไรหรือว่าชอบทำอะไรเนี่ย เราใช้คำว่า love และข้างหลังตามด้วย verb ing เหมือนที่โรเซ่กำลังทำเลยนะคะ ก็คือ I love being ก็คือฉันรักการเป็นผู้ช่วยตรงนี้นี่เองนะคะ ทีนี้ช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็ชมน้องเนาะว่า You're very good at this. เธอเนี่ยเก่งมาก เก่งสิ่งนี้มาก จะเห็นว่าคำว่า good ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราใช้คำว่า good at มันจะมีความหมายว่าเก่งนะคะ เก่งในเรื่องอะไร เราเอาไปวางไว้หลังคำว่า at good at this เก่งในสิ่งนี้
This other stuff, if you get over it, let me know.
Oh my god.
และช่างแต่งหน้าเขาก็บอกว่า if this other stuff, if you get over it, let me know. เขาก็คือหมายถึงว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้ต่างๆ เรื่องที่น้องกำลังทำอยู่การเป็นนักร้องอะไรเงี้ย you get over คือเลิกทำไปแล้วคำว่า get over ก็คือเลิกทำหนูไม่ทำแล้วเงี้ย let me know บอกให้ฉันรู้นะ <laughs> โรเซ่ก็เลยพูดต่อว่า
Rosie retires, drops out of Blackpink and starts <laughs> styling hair.
Yeah.
<laughs>
Rosé retires. คำว่า retires ตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าแบบเหมือนแบบเกษียณอายุอะก็คือโรเซ่แบบออกแล้ว drops out ออกจากวงแล้ว ออกจากแบ็คพิงแล้ว แล้วก็ starts styling hair คำว่า start เนี่ยคล้ายๆคำว่า love ก็คือเวลาเราพูดอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ย ข้างหลังให้ตามด้วย verb ing อันนี้
I never knew that I would actually attend one myself, but I am.
โอเค ในซีนนี้นะคะโรเซ่บอกว่า I never knew that I would actually attend one myself. คือแบบอันเนี้ยเวลาใช้ never knew เนี่ยเราจะเห็นคำว่า knew เนี่ยมันเป็นอดีตใช่ไหม เราจะใช้วลีนี้นะคะ never knew that พูดถึงสิ่งที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อน พูดถึงสิ่งที่ในอดีตเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำสิ่งนั้น แต่ในปัจจุบันมันตรงข้ามกัน เรากลับได้ทำสิ่งที่เราแบบไม่เคยคิดจะได้ทำ การใช้แบบนี้มันมีความแบบแฝงความรู้สึกแบบประหลาดใจ ก็คือแปลกใจในการที่แบบว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองเนี่ยจะได้เข้ามาร่วมในงานนี้อ่ะจริงๆสักครั้งหนึ่ง เพราะงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่เหมือนกันใช่ไหมคะ มีแบบคนดังทั่วโลกมาเนี้ยน้องก็เลยพูดออกมาแบบนี้ และน้องก็จบด้วยว่า but I am I am ตรงนี้เราจะเห็นว่าน้องใช้กลับมาเป็น tense present sim อีกแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นการบอก เฮ้ย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยฉันได้ทำเมื่อก่อนฉันคิดว่าฉันไม่ทำ แต่ว่าตอนนี้เฮ้ย มันเป็นจริงแล้ว มันได้เกิดขึ้นจริงๆ
My expectation is for me to totally black out and get nervous <laughs> and freeze, but I hope that doesn't happen. I'm hoping that everything's opposite of that.
เริ่มประโยคด้วยคำว่า my expectations ความคาดหวังของฉัน is for me to totally black out. Black out เนี่ยก็คือหมายถึงว่ามีความหมายว่าแบบ คือมันสามารถแปลได้หลายแบบ อันแรกก็คือหมายถึงแบบไฟดับหมดเลยมืดสนิทนี้ แต่ตรงนี้หมายถึงแบบเหมือนหมดสติต่อไป
It's so chic and it's just so cool. Fabulous. <laughs>
น้องบอกว่า it's so chic คือมันเก๋มาก and so cool แล้วมันก็เท่มาก เจ๋งมาก fabulous ก็คือแบบเลิศมากสวยแบบเลิศอะ fabulous คือมันแบบเหมือนแบบเออเลิศมากสวยมากยอดเยี่ยมอย่างงี้นะ
I feel great. Yeah. All right. There we go, guys. That's
โอเคน้องบอก I feel great ก็คือแบบโอ้รู้สึกดีมากเลย หลังจากที่แบบแต่งตัวออกมาแล้วมันสวยอะก็แบบรู้สึกดีมากเลย Alright เอาละค่ะ There we go guys คำว่า there we go เนี่ยใช้พูดถึงเวลาแบบเราทำอะไรสักอย่างเสร็จแล้วเราก็แบบเฮ้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ย guys เติมเข้ามาเนี่ยหมายถึงเป็นการเอาไว้พูดว่าเฮ้ยทุกคนเรียบร้อยแล้วนะนี่เป็นยังไงบ้างสวยไหมอะไรเงี้ยคำว่า guys จริงๆถ้าเราแปลตรงๆเนี่ยมันจะมีความหมายว่าผู้ชายใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้นะคะเวลาเราใช้เป็นภาษาพูดก็คือหมายถึงทุกๆคนเลยนะทุกเพศเลยนะคะ
I am getting <laughs> excited. I just don't want to be late.
โอเคโรเซ่พูดว่า I am getting excited ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แต่การที่ไม่พูดว่า I'm excited ตรงๆ แต่ใช้ I am getting excited หมายถึงว่าเริ่มแล้วอะเริ่มค่อยๆแบบรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าน้องอะพูดเป็น I am นะ ไม่พูด am เพราะเป็นการเน้นเลยค่ะ เวลาเขาไม่รวบไม่ย่อคำเนี่ย พวก am หรือว่าพวก is am are เนี่ย มันจะเป็นการเน้นว่า เฮ้ยแบบรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะกำลังรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้
We're good now. <laughs> Let's go.
หลังจากเสร็จน้องพูดว่า we good เอ้ย เราดีแล้วไม่ใช่นะ อันนี้มันหมายความว่า เอ้ย เราเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว Let's go ไปกันเถอะ
And we're off to the Met.
น้องพูดว่า and we're off to the Met เราเนี่ยออกไปที่งาน The Met กันแล้วนะคะคำว่า off to เนี่ย are off to หรือว่า be off to เนี่ย มันจะมีความหมายเหมือนคำว่า leave ที่แปลว่าออกจาก คือเดินทาง หรือว่า depart ที่แปลว่าออกจากเหมือนกัน ก็คือหมายถึงว่าออกไปแล้วนะ ออกไปที่งานนี้อย่างนี้
It's kind of hot today.
โอเค ในตอนสุดท้ายเนี่ยน้องพูดน้องอยู่ในลิฟต์แล้วน้องก็พูดว่า It's kind of hot today คำว่า kind of hot ตรงนี้นะคะ ปกติคำว่า kind เนี่ยอาจจะมีความหมายแปลว่าประเภท แต่ในภาษาพูดเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าคำว่า kind of ตรงนี้หมายถึงค่อนข้างนะ มีความหมายว่าค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะร้อน It's kind of hot today เฮ้ยวันนี้มันค่อนข้างร้อนจริงๆเลยนะแต่ว่าด้วยความที่โรเซ่เป็น English native speaker นะคะ ดังนั้นทำให้เห็นว่าโรเซ่เนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษหรือว่าแม้ว่าเรื่อง tense อะไรเนี่ยน้องก็พูดได้อย่างไหลลื่น แล้วก็มีคำศัพท์ที่เป็นทั้งสแลงและคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ เลยเนาะจากคลิปนี้ ดังนั้นวันนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะวันนี้พลอยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I'm ready.